เราไม่สามารถจะเปิดทีละ 10 ครั้งได้นะครับ ต้องเปิดทีละครั้งนะฮะถึงแม้ว่าคุณจะมี 10 ครั้งเปิดฟรีก็ตามนะครับ แต่ต้องกดทีละครั้งเหมือนกับแพ็คเบคเคนบาวเออร์นั่นเลยนะครับผมเอ้ยเอ้ยเอ้ยสีฟ้าว่ะเฮ้ยมาเลยเหรอมงแหน่งๆโอ้โหเอ้ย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  โอนาน่าผมก็อยู่ใกล้ๆใกล้ๆควิดลูกนี้เบาๆ
Follow you back to your room, watching you bloom in the light of the moon.
สวัสดีครับทุกคนครับเจอกับผมวันนี้นะครับ ผมบอกเลยใครที่ดูคลิปนี้เนี่ยนอกจากคุณได้รับความบันเทิง <laughs> จากการเปิดตามล่า Epic ของ 3 ID ไก่ แล้วก็ลุ้นไปกับผมแล้วเนี่ยบางทีเนี่ยคุณอาจจะได้เทคนิคอะไรไปเล็กๆน้อยๆซึ่ง คุณอาจจะไม่รู้ก็ได้นะครับแต่ถ้าเกิดใครรู้แล้วก็ขออภัยด้วยนะครับผมนะนั่นก็คือเรื่องของการเก็บอีเวนต์เรื่องของการเก็บ Objective หรือว่าภารกิจที่เราจะไปเปิดลุ้น Epic ฟรีที่มี50 ตัวในตู้นะครับแล้วก็มี Epic อยู่5ตัวนะครับผมเราเริ่มกันที่ ID ไก่โรนัลโดก่อนแล้วกันนะครับเราเรียงไปแบบนี้นะครับเดี๋ยวเอาโรนัลโดก่อนแล้วไปเมสซี่แล้วก็ตบท้ายด้วยเนย์มาร์เช่นเคยนะครับแล้วก็ตบท้ายด้วยเนย์มาร์เช่นเคยนะครับผมอยู่ที่หน้า Objective นะครับในเนี้ยเราสามารถที่จะเก็บเพื่อจะเอาไปเปิดฟรีได้4ครั้งนะครับมันเปิดฟรีได้ทั้งหมดเนี่ย17 ครั้งนะครับผมผมปิด auto click ก่อน <laughs> ต้องใช้ auto click ช่วยนะครับนี่ตรงนี้นะฮะเราเปิดฟรีได้ทั้งหมด17 ครั้งนะครับคือ login 13 วันนะครับเราก็เคลียร์ Objective เคลียร์ภารกิจเนี่ยอีก4ครั้งรวมเป็น 17 และในตู้มันมีทั้งหมดเนี่ย50 ตัว ถ้ายังไม่เห็นแพ็คเนี่ยเรายังไม่ได้มีสิทธิ์เปิดนะครับเราไม่มีสิทธิ์เปิดเพราะว่าเราอาจจะยังไม่ได้กดในกล่องจดหมายยังไม่ได้กดรับหรือว่าคุณเปิดหมดแล้วครับถ้าเกิดเปิดหมดแล้วแพ็คมันจะหายไปก่อนนะฮะจนกว่าวันรุ่งขึ้นคุณจะ login มาใหม่อีกทีนึงพอคุณเปิดครบแล้วของวันนี้แพ็คมันจะหายไปก่อนนะครับผมแต่ว่าจำนวนครั้งมันเท่าเดิมนะสมมุติว่ามันเหลือ45ตัวมันก็ยังเหลือ45ตัววันรุ่งขึ้นคุณรับนะครับคุณรับเปิดฟรีใหม่ login เนี่ยคุณก็แพ็คมันก็จะกลับมานะครับโอเคตอนนี้เราอยู่ที่ ID ไก่โรนลโดนะครับทองดั้งเดิมผมมีอยู่ 1,982 ทองนะครับเรามาอัปเดตความคืบหน้ากันด้วยนะครับตอนนี้ก็ผมไปเคลียร์อีเวนต์เยอะมากนะครับผมก็ตอนนี้ตุนไว้ 2,132 ทองนะครับผมบอกเลยว่า ID ไก่โรนลโดครับเมื่อวานเนี่ยผมเกือบใจแตกจะเอา ID ไก่โรนลโดไปเปิดแพ็ค Showtime แล้วนะแพ็คโชว์ <laughs> ไม่ใช่แพ็ค Showtime ดิแพ็ค Summer Transfer นะที่เป็นแพ็ค Showtime นั่นแหละนะที่มีบิสเคเลอร์ตัวหนึ่งนะครับดีที่อาจจะยังไม่เปิดนะครับผมก็ตัดสินใจถูกแล้วมั้งแล้วก็เดี๋ยวเราจะเปิดตามล่ากันด้วยนะครับผมเปิดไปเล่นไปดีกว่าเนาะ เดี๋ยวให้ดูทีมหลักก่อนนะครับผมว่าตอนนี้ ID ไก่โรนลโดเป็นยังไงบ้างแล้วนะครับผมจะใช้เป็นแผนหน้าคู่นะครับโรนลโดเรามีลูมินิเก้ยืนคู่อยู่แล้วนะครับแล้วก็ตามนี้เลยนะครับเรายังขาดผู้รักษาประตูอยู่นะที่มีค่าพลังไม่ถึง100เราเคยสรุปกันไปครั้งหนึ่งแล้วนะครับเมื่อประมาณสัปดาห์ก่อนนะครับสำหรับ3 ID ไก่เพราะฉะนั้นเราจะไปไวแล้วกันนะครับผมจะเปิดฟรีได้ตอนนี้ถ้าเรานับวันนี้ด้วยนะครับเมื่อวานวันนี้2นะครับถ้าเคลียร์ Objective อีก4ก็จะเป็นเปิดฟรีได้6ครั้งนะครับผมแต่โรนลโดผมยังเคลียร์ไม่หมดนะครับผมจะเคลียร์ในคลิปด้วยนะคุณจะได้เห็นเทคนิคกันด้วยนะครับว่าเคลียร์ยังไงนะครับนี่ฮะแพ็คไฮไลท์ของโครินเทียนผมก็เก็บนะครับเพราะว่ามัน มันเป็นหนึ่งในเงื่อนไขที่เราต้องชนะ AI ต้องชนะบอทนะ <laughs> ผมก็เลยไปเคลียร์เลยนะครับ มันไวดีนะครับ ตอนนี้เราเปิดได้ 2 ครั้งนะครับ เอา 2 ครั้งนี้ก่อนนะครับ 2 ครั้งนี้ก่อน เป้าหมายเราอยากได้โรเบโตคาร์ลอสกับมาร์กอสคาฟูนะฮะ2ตัวหลักนะครับ ส่วนตัวอื่นเป็นตัวเสริมนะครับ แพ็คนี้ผมบอกเลยนะฮะ ถ้าตัวที่น่าลองมากที่สุดก็น่าจะเป็นแบ็กซ้ายขวานะครับโรเบโตคาร์ลอสไม่มีโลโก้มาดริดนะครับผมโคคาฟูก็ไม่มีโลโก้โรม่าหรือมิลานไม่มีนะครับผมแพ็คนี้ไม่มีโลโก้สโมสรนะครับเอาไปเล่นอีเวนต์สโมสรไม่ได้ มันเป็น epic เก่าแต่ไม่เก่ามากแต่มี booster แต่ไม่มีโลโก้สโมสรนั่นแหละนะ มี 50 ตัวในแพ็คนะครับ เดี๋ยวลองเปิดกันก่อน 2 รอบนะครับ 2 ครั้งก่อนนะฮะว่าจะแตกหรือเปล่า แล้วก็เดี๋ยวไปเก็บใน Objective ให้ดูด้วยเลยนะครับ คุณจะได้เห็นของจริงไปเลยนะครับ 2 ครั้งนี้ผมได้มาจาก login เมื่อวานกับวันนี้นะครับ ไป เราไม่สามารถจะเปิดทีละ 10 ครั้งได้นะครับ ต้องเปิดทีละครั้งนะฮะ ถึงแม้ว่าคุณจะมี 10 ครั้งเปิดฟรีก็ตามนะครับ แต่ต้องกดทีละครั้งเหมือนกับแพ็คเบคเคนบาวเออร์นั่นเลยนะครับผม ครั้งแรกน่าจะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสีฟ้าว่ะ เฮ้ย มาอะไรเหรอ โอ้ย เอาละภาพตัดไปเฉยเลยทุกคน เอานี่นี่นี่เดลนิสันครับ ภาพตัดไปเฉยเลยโถ my god ครั้งแรกก็แตกเลยว่ะ โอ้โรนัลโดมี epic เพิ่มอีกหนึ่งตัว เดี๋ยวผมแก้ไขภาพแป๊บหนึ่ง มาแล้วนี่ไงมาแล้ว ผมบอกเลยว่าเดลนิสันเนี่ย ผมก็มี epic ผมเปิดได้ใน ID ไก่เนมานะ แต่เป็นร่างเก่าที่ไม่มี booster นะครับผม ตัวนักเตะคนนี้ครับผมเขาจะเท้าหลักคือเท้าซ้าย แต่ตำแหน่งหลักคือปีกซ้ายนะครับนี่แต่ร่างนี้มันน่าสนใจตรงเป็น hole player ถ้าร่างเก่าอ่ะเดี๋ยวผมเปิด ID เนมาผมจะให้ดูร่างเก่านะครับร่างนั้นผมก็ใช้แบบขำๆตอนที่เก็บอีเวนต์ทีมชาติบราซิลเพราะว่าเนมาก็คือบราซิลใช่ไหมแต่ร่างเนี้ยมันน่าสนใจกว่านะครับผมมันเพิ่มตำแหน่งได้มันเป็น hole player แล้วก็เราอาจจะเอาขยับมาเล่นเป็นกลางรุกได้ไหมเดี๋ยวผมดูก่อนนะ ผมรีวิวไปหรือยังผมไม่แน่ใจนะครับผมอ่ะเดี๋ยวไปดู การ์ดที่เราเปิดได้ก่อน ถ้าเราจะดูว่านักเตะคนไหนเพิ่มตำแหน่งอะไรได้เราต้องเป็นเจ้าของก่อนนะครับ เราไปกดดูในแพ็คไม่ได้นะครับผมนี่กดดูตรงนี้นะครับ position training ถ้าเพิ่มกลางรุกได้จะแจ่มมากฮะ เพิ่มกลางรุกได้ว่ะทุกคน เฮ้ย <laughs> แจ่มแจ่ม เฮ้ยเพิ่มกลางรุกได้ผมขอเพิ่มเลยแล้วกันนะ มีอยู่52ชิ้นนะครับขอเพิ่มเลยแล้วกัน ปึ๊บ เฮ้ย ได้เฉยเลยว่าครั้งแรก <laughs> อีกหนึ่งสล็อตอีกหนึ่งสล็อตก็จะกลายเป็นสีเขียวเข้ม ปั๊บก็ไป แม่เป็นแบ็คเฉยเลยว่าไม่เอาเราต้องเอาทับไปครับกลางรุก อุ้ยไม่ได้ไม่ได้เราต้องเอากลางรุกอีกหนึ่งครั้งนะครับค่าพลังถึงจะเต็มที่นะครับ ไม่เปลืองไม่เปลืองโอ้ปกติจะต้องเปลืองมากในการเพิ่มตำแหน่งนะครับโอ้โหนี่ไม่เปลืองว่ะเดี๋ยวอัพเลยแล้วกันนะครับผมเอ๊ะมันเป็นการ์ดเก่าแต่ผมจำไม่ได้ว่าผมไม่น่าจะรีวิวยังไม่เคยรีวิวเหมือนกันนะเนี่ยเดี๋ยวตัวไหนยังไม่เคยรีวิวรีวิวดีไหมแพ็คนี้เนาะไหนๆก็ได้มาแล้วนะ เดี๋ยวผมจะอัพแบบ auto ไปก่อนแล้วกันนะครับเพราะตอนนี้มันรีฟรีนะฮะยังไม่ได้ดูรายละเอียดค่าพลังเพราะว่าไม่คิดว่าจะได้ไง auto ไปก่อนแล้วกันนะครับผมแล้วก็ไปจับลงทีมนี้ ครั้งแรกก็แตกเลยว่ะเฮ้ยดีว่ะแล้วทีนี้เนี่ยผมจะยืนแบบไหนนะฮะลอง แนะนำได้นะครับลองแสดงความคิดเห็นกันได้นะครับผมเอาแทน ตรงนี้ก่อนแล้วกันนะสมมุติว่าผมยืนตรงนี้นะครับเพราะว่าเขาเท้าซ้ายใช่ป่ะแล้วเป็น hole player ไงยืนตรงนี้ไงโอ้โหถ้าแบบนี้เนี่ย เบลลิงแฮมจูดก็จูดร่างนี้ก็โฮไงโฮ2ตัวเนี่ยอาจจะต้องเปลี่ยนแผนว่ะแต่ยังไงเราต้องมีโรนัลโดเป็นตัวพระเอกอยู่แล้วนะครับถอดโรนัลโดออกไม่ได้นะเพราะเป็นไอดีไก่โรนัลโดดูเมนิเก้ก็ออกไม่ได้นะครับอาจจะต้องเป็นแผนนี้แหละว่าจะยืนแบบไหนอาจจะต้องหา Creative Playmaker มาแทนเบลลิงแฮมอีกสักตัวหนึ่งหรือยังไงนะครับค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับ เก็บไว้ก่อนขอส่องดูค่าพลังเล็กๆดิไปไวขอส่องแบบไปไวอุ้ย dribbling 99 เลยนะ นี่โอ้ย speed ต้น101ว่ะเฮ้ยน่ารีวิวว่ะ ใครอยากเห็นรีวิวตรงนี้คอมเมนต์หน่อยนะครับผม ขอกันได้นะครับ ไม่คิดว่าจะได้ตัวแรกเลยเว้ยเฮ้ย เลิกงามยามดีครับผมเราได้มาแล้ว1ตัวเปิดต่อเปิดต่อคลิปนี้ผมคิดว่าน่าจะยาวแล้วแหละงั้นนะถ้าคลิปยาวไปก็ต้องขออภัยนะครับให้มันทั่วถึงนิดนึงนะครับผมขอเปิดต่ออีกหนึ่งทีครับ โอ้โหทีแรกก็ได้เลยเว้ยเฮ้ย ขอคาร์ลอสกับคาฟู ถ้า2ตัวติดนี่คือแจ่มมากนะครับเมื่อกี้มันก็ขาวๆอย่างนี้แหละนะแต่ว่ามันมีเลเซอร์ข้างในเว้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยการไม่มีรุ้งการไม่มีพุอะไรนะครับไม่ได้หมายความว่าไม่ได้แต่ถ้าแบบนี้หมายความว่าเกลือนะครับผม <laughs> โอเคเราเปิด2ครั้งก่อนนะครับแล้วก็ไปเก็บใน Objective นะครับในภารกิจนะครับ ตรงนี้นะฮะปึ๊บ กดรับเลยปั๊บเข้าไปผมจะบอกว่า ผมกดรับแล้วผมยังไม่อธิบายเลยนะมันมี2อย่างนะครับก็คือ ชนะ บอทนะฮะชนะบอทชนะ AI นะครับผมกับชนะผู้เล่นหรือชนะคนนั่นเองนะครับผม อย่างละ6แมตช์ถ้าชนะ3แมตช์นะครับชนะบอท3แมตช์ก็จะได้เปิด1ครั้งถ้าชนะบอท6แมตช์จะได้เปิด2ครั้งนะครับผมไปเล่นมาแล้วนะครับเล่นกับบอทก็ไปเคลียร์พวกทัวร์อีเวนต์นะครับเพื่อมาเปิดการ์ดเขียวฟรีนะครับผมหรือว่าอีเวนต์ของโครินเทียนเมื่อกี้ที่ผมเก็บนะครับผมอันนั้นก็ นับหมดนะครับถ้าเล่นกับบอทนับหมดไม่ว่าจะเป็นความยากอะไรนะครับก็ชนะ6แมตช์นะครับแล้วก็เล่น PVP นะครับผมไอเทคนิคที่ผมว่าเนี่ย PVP ที่ว่าเนี่ยก็คือตรงนี้นะครับตรงนี้เนี่ย บางคนอาจจะเข้าใจว่าต้องไปในเคลียร์ในอีเวนต์อย่างเดียวหรือเปล่านะครับลองกดดูนะ challenge ไปนะครับปึ๊บเข้าไป แล้วก็เข้าไปตรง PVP นะบางคนคิดว่าเข้ามาเล่นในอีเวนต์ PVP นี้อย่างเดียวหรือไม่นะครับผมเดี๋ยวผมกดไปนะครับแล้วก็ ถ้าเรายังไม่ได้เก็บทองก็แนะนำให้เก็บทองก่อนนะครับผมเคลียร์ไปแล้วนะครับด่านนี้ผมเคลียร์ไปแล้วถ้าผมไม่ค่อยมีเวลาผมจะเล่นแค่แมตช์แรกด่านแรกด่านเดียวนะครับEnglish Cup ผมยังไม่ได้เคลียร์เนี่ยผมจะเคลียร์อีเวนต์ตรงนี้ด้วยนะครับมันก็ถือว่าเป็น1แมตช์นะครับแต่ดูคลิปให้จบนะครับแล้วผมจะเล่นแมนซิตี้แล้วกันนะครับผมเดี๋ยวผมขอเคลียร์ตรงนี้อีก50ทองไปด้วยเลยในตัวนะครับคลิปนี้อาจ จะเป็นโรนัลโดคลิปเดียวหรือเปล่านะครับอาจจะยาวแล้วนะแบบนี้นะ <laughs> อาจจะเป็นของโรนัลโดอย่างเดียวหรือเปล่าอ่ะเดี๋ยวผมขอไปเคลียร์อีเวนต์ตรงนี้หน่อยนะครับผม แผนไหนก็ได้ได้หมดอ่ะ ไม่ต้องอัพหรอกเล่นไปเลย ไปละลองหน่อย
A few moments later.
โอเค
スペースを狙う。ヌニエスが受ける。
โอ้ยไปได้เฉยวะ
シュートチャンス。
ไปได้เฉยวะ
入れてくる。
มงแหน่งๆโอ้โหเอ้ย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  โอนาน่า เฮ้ยขอดู replay หน่อยขอดู replay หน่อยอย่ากดข้ามนะ ใช่โอนาน่าป่ะ
得意としている
เดี๋ยวดูดิเดี๋ยวดูขอดูหน่อยขอดูหน่อยอย่ากดข้ามอย่ากดข้ามขอร้องละโอนาน่าเอออย่ากดข้ามขอร้องโกล โอ้ยหัวจะปวด โอ้ยแล้วเขาไม่กดข้ามจริงๆนะเออดู มุมโค้งนี่ใกล้ใกล้ใกล้ควิดลูกนี้เบาๆ โอ้ยโอ้ยน้ำตาจะไหลวะ โอ้ยโอนาน่า
ナイス
ไม่น่าเลยโอนาน่าเอ้ย
ゴールが決まりました。さあ一気にカウンター。
มาแล้วฮาแลนด์
ベルナルド・シウバからハーランド。
ทดสอบโอนาน่าอีกทีนึงดิ ซ้ำไปดิ สองแตก บททดสอบว่าโอนาน่า นี่นูเยสผมไม่ได้อัพเลยเนี่ย ทดสอบทดสอบเรียกว่าทดสอบครับ
弾いた
ยิงยัดไปโอ้ยปลายเล็บ ได้เซฟนิดนึง เขากำลังเครียดอยู่นะครับว่า <laughs> เขากำลังโมโหอยู่
さあマンチェスター B トークボールは
มาแล้วครับดาโล
さあカウンター、スピードを上げたいところ。
นูเยสเวล1ไปแล้วครับ ฮาแลนด์ข้างใน ฮาแลนด์เข้าชาร์จลูกนี้
ディフェンス対応を狙っていきます。
ทดสอบโอนาน่าอีกทีเด้ทดสอบโอนาน่า เคลียร์
クリア、このピンチをなんとか脱します。
<laughs> ได้มา2ประตูแบบโคตรฮาโอ้โห นี่ฮะ ก็ กำลังจะบอกว่าสำหรับ Objective ที่เราจะต้องชนะ PVP เนาะชนะผู้เล่นชนะคนเนี่ยก็เล่นไปตามปกติครับผมถ้าเก็บทองเก็บอีเวนต์เล่นออนไลน์คุณก็เล่นไปตามปกติเพราะว่ามันแค่6แมตช์นะครับ6แมตช์ภายใน2สัปดาห์ครับผมว่าส่วนใหญ่ก็น่าจะเล่นกันครบ6แมตช์อยู่แล้วนะครับหรือว่าลง rank ก็นับเหมือนกันนะครับลง rank ก็ได้นะครับผมเอา ID ไก่ในมาไปลง rank แล้วล่ะนะก็คลิปนี้อาจจะดูท่าแล้วไม่น่าจะทำ3 ID นะครับน่าจะเป็น ID โรนโด ID เดียวเลยนะครับผมเข้าไปเล่นแล้วด้วยนะครับผมเนี่ยถ้าเกิดเข้ามาเก็บทองมันก็ถือว่านับเหมือนกันนะครับหรือว่าถ้าเกิดคุณจะเล่นต่อเพื่อเคลียร์ด่านที่2ด่านที่3เพื่อเก็บ item skill เพิ่ม skill ก็เก็บต่อได้นะครับแต่ต้องชนะนะเสมอไม่นับแพ้ไม่นับนะครับ co-op ก็ได้นะ co-op เข้าไปเล่นออนไลน์ก็ได้แต่เงื่อนไขคือต้องชนะนะครับ6แมตช์นะครับผมทีนี้เนี่ยเทคนิคก็คือว่าสำหรับใครที่จะต้องเล่นอยู่แล้วครับก็เข้าไปเล่นตามปกตินะครับนี่ผมก็เข้าไปเล่นตามปกติใช่ป่ะนะครับมันก็จะนับให้นะครับอันนี้ผมเล่นไปแค่1แมตช์นะครับเหลืออีกตั้ง5แมตช์เนี่ยถ้าเกิดใครเล่นปกติก็เล่นปกติแต่ถ้าสำหรับใคร รีบนะครับใครอยากจะเคลียร์อยากจะเก็บตรงนี้ไวๆนะครับมันก็มีเทคนิคอยู่นะครับผมไม่ต้องไปเล่นอีเวนต์ไม่ต้องไปบางทีเราหัวร้อนเนาะคนเน็ตไม่ดีอะไรเงี้ยนะเน็ตไม่ดีเข้าไปเล่นออนไลน์ก็หน่วงอะไรบ้างเนี่ยไม่อยากเล่นแบบนั้นนะครับผมก็ทำแบบนี้ก็ได้ครับผมเคลียร์ไวดีนะฮะเข้าไป challenge ก็ได้นะครับแล้วก็เข้าไปตรงนี้เลยครับผม friend match ครับเล่นกับเพื่อนเลยตอนแรกอะผมก็คิดว่ามันไม่นับนะครับแต่ผมลองทดสอบแล้วนะเดี๋ยวผมจะลองเล่นให้ดูนะครับผมเล่นกับเพื่อนเลยนะครับผมก็เอาอีกเครื่องหนึ่งนะฮะหรือว่าคุณนัดกับเพื่อนก็ได้นะครับถ้ามีเครื่องเดียวนะครับ แล้วก็ตั้งห้องนะครับที่สำคัญคือเราต้องจบแมตช์ให้ไวนะครับ เดี๋ยวผมเอาอีกเครื่องตั้งห้องดีกว่า ตั้งห้องไปแบบนี้นะครับแล้วก็เปลี่ยน match type ตรงนี้เป็น Golden Goal นะครับก็คือเล่นแบบ Golden Goal นั่นแหละนะครับ เดี๋ยวผมเอาเครื่องนี้ตั้งดีกว่านะจะได้ทำเข้าประตูตัวเองมันจะได้ไวๆนะครับจะได้จบไวๆนะครับ
A few moments later.
ไปเลย จับคู่เลยครับผมต้องการอีก5แมตช์นะครับ
この時間は
แล้วเราก็เอาเครื่องที่จะยอมแพ้นะครับผมคือทำเข้าประตูตัวเองเลยนะครับง่ายๆเลยนะครับ
こちらをご覧いただきます。このゲームの解説は元日本代
นี่ทำเข้าประตูเองไปเลยนะครับไวที่สุดนะครับอย่าลืมตั้งเป็น Golden Goal นะครับ ปกติมันก็คือการปั๊ม match pass ด้วยไปในตัวนะครับผม1แมตช์แล้วนะไปแมตช์ที่2นะครับ
A few moments later.
ขอไปทุกคนด้วยนะครับผมช่วงท้ายคลิปเนี่ยผมปิดไมค์เฉยเลยนะครับผมก็ทำตามนี้เลยทำตามที่บอกนะครับไปเล่น friend match ก็ได้นะครับผมกดยอมแพ้ก็ได้หรือทำเข้าประตูตัวเองก็ได้นะครับตั้ง Golden Goal จะได้ไวๆนะครับถ้าเกิดใครไม่มีเวลานะครับผม ID ไก่โรนโดผมก็เล่นแล้วก็เปิดฟรีได้อีกประมาณ 2-3 ครั้งนะครับแต่ก็ยังเปิดเกลืออยู่สุดท้ายคือได้ตัวแรกมาตัวเดียวนะครับผมใครที่ยังไม่เปิดก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับผมแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับยังไม่ได้กดติดตามช่อง bomzaghi4 ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยนะครับไปแล้วครับทุกคนบ๊ายบายสวัสดีครับ ปิดไมค์เฉยเลยช่วงท้าย
I've changed for the better this time.